สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับวันนี้นะครับเราจะไปดูที่ดินถูกอีกหนึ่งแปลงนะครับที่อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินี้เองนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับเราเข้ามาจากถนนสองศูนย์หนึ่งนะครับผมวิ่งมาตามถนนเนี่ยครับชุมชนนะครับเขาเรียกว่าชุมชนอะไรนะคะน้องแมม
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูป้ายอ่าตำบลบ้านโศกค่ะ
บ้านโศกนะคะใช่ไหม
แต่ว่าหมู่บ้านเดี๋ยวต้องไปอ่านใกล้ๆนิดนึง เพราะว่าเราเพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะ
ใช่ครับพอถึงจุดนี้นะครับให้เราเลี้ยวขวานะครับเข้าทางป้ายชุมชนที่เขาเรียกว่าชุมชน
บ้านดอนหัน
บ้านดอนหันหมู่เก้านะครับ
ใช
ตำบ่ลบ้านโศกนะครับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อถึงจุดนี้นะครับผมก็
สวัสดีค่ะ
จากระยะทางจุดนี้นะครับถึงแปลงที่ดินนะครับก็ประมาณนะครับ สี่จุดเจ็ด กม.เท่านั้นนะครับผม
ใช่ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เรากำลังพาคุณผู้ชมไปดูที่ดิน ห้า ไร่นะคะ สามงาน สามสิบแปด ตารางวานะคะ เมื่อสักครู่นี้เรากำลังผ่านซุ้มทางเข้าบ้านดอนหัน นะคะ หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านโศก อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมินะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้เราไปแบบ ไม่แน่ใจว่าจะพาคุณผู้ชมหลงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราไปแบบเรียวๆเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีการมาดูที่ดินก่อนนะคะ ไปดูที่ดินพร้อมกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าจากการที่สอบถามเจ้าของนะคะ เจ้าของแจ้งว่าเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ
นี่ตรงนี้นะครับน้องแมมเขาเรียกว่าโรงเรียนบ้านดอนหันราชอุปถัมภ์นะครับผม
ค่ะบ้านดอนหันนะคะ
แสดงว่าเราต้องผ่านโรงเรียนบ้านดอนหันก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับวิ่งตรงต่อไปเลย
ใช่ ตอนนี้นะคะ เราก็พาคุณผู้ชมเดินทางไปดูที่ดิน ห้า ไร่ สาม งาน สามสิบแปด ตารางวา ตำบลบ้านโศก อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมินะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ แบบได้ข้อมูลมาเมื่อวานนี้เอง แล้ววันนี้เราก็ต้องการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูที่ดินพร้อมๆกันเลยนะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้เราอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เข้ามาในชุมชนบ้านดอนหัน ผ่านโรงเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้คือเราใช้การเดินทางตาม จี พี เอส เลยนะคะ คุณผู้ชม จากโรงเรียนนี้นะคะ สามจุดเก้า กิโลเมตรจะถึงแปลงที่ดินค่ะ
นี่เราวิ่งตรงต่อไปนะครับก็มาถึงนะครับผมเห็นป้ายป้ายป้ายอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะน้องแหม่ม
<laughs> โป่งอะไรอะพี่นัท
ป้ายบ้านโปร่ง
โป่งโก
โกหมู่แปดนะครับ
หมู่แปด อ่ะ เราต้องเข้าสู่บ้านโปร่งโก หมู่แปดนะคะคุณผู้ชม บ้านโป่งโกหมู่แปดนะคะ
ใช่ครับวิ่งตรงไปเลย
ตอนนี้ แหม่มกับพี่นัทเพิ่งจะมาที่คอนสวรรค์ในชุมชนนี้เป็นครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอยากจะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูที่ดินที่นาสวยๆเนี่ยพร้อมๆกันราคาขายถูกมากๆเลยนะคะ หากพาคุณผู้ชมแบบว่า
แล้วอย่างนี้
หลงบ้างต้องขออภัยจริงๆค่ะเพราะว่าเรามาพร้อมๆกันนะคะ
โรงเรียนบ้านโป่งโกนะครับ
ค่ะผ่านโรงเรียนบ้านโป่งโกนะคะจริงๆเขาอาจจะมีการเดินทางหลายเส้นทางนะคะแต่ว่าเราเลือกตามพิกัดที่เขาพามาเลยนะคะคุณผู้ชม ผ่านสระน้ำขนาดใหญ่นะคะผ่านสระน้ำขนาดใหญ่ อยู่ด้านซ้ายมือนะคะหลังจากที่เราเลยวะเลยป้ายบ้านโป่งโกมาแล้วบ้านโป่งโกหมู่แปดนะคะ
นะครับแล้วก็เนี่ยน้องแหม่มเห็นมันก็เขาปลูกเป็นไม้สวนนะครับ
เป็นยูคาใช่ไหมคะพี่นะ
แล้วก็ พวกอ้อยนะครับอ้อยนะครับแล้วก็
อ้อยก็มี ค่ะ อ้อยแล้วก็ยูคา
เห็นสวนผสมนะครับเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีมะม่วงด้วยนะครับแสดงว่าเป็นพื้นที่ที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะเป็นเกษตร
ใช
แบบปลูกพึ่ชผักผลไม้ได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็ยังขับรถอยู่บนถนนลาดยางของชุมชนนะคะคุณผู้ชมถนนสวนเลนกันได้สบายมากเลยแล้วก็ถนนดีนะคะ ตอนนี้เหลือระยะทางอีกประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะหลังจากเราเลยบ้านโป่งโกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าเดินทางต่อไปเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่กำลังมองหาที่นาสวยๆนะคะเนื้อที่อยู่ประมาณห้าไร่สามงานสามสิบแปดตารางวาค่ะจะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
อันนี้คือ
รั้วใหญ่ขนาดนี้คืออะไรคะพี่นัท
น่าจะโรงเรียนนะครับน้องแหม่ม
ขอชมนิดนึง อ่าโรงเรียนนี่ไงเขาบอกเข้าทางบ้านโป่งคลองได้พี่นัทนี่เราใกล้จะถึงแล้วก็คือเราผ่านโรงเรียนบ้านโป่งคลองนะคะอันนี้คือถูกต้องแล้วเพราะเจ้าของบอกว่าเราเข้าทางบ้านโป่งคลองก็ได้นะคะซึ่งจากโรงเรียนบ้านโป่งคลองนะคะไปที่นาประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม
โรงเรียน อืม
โรงเรียนเดี๋ยวต้องจำชื่อไว้ก่อนโรงเรียนบ้านโป่งคลองเมื่อกี้มีโป่งโกโป่งโกหมู่แปดโป่งโกหมู่แปดเสร็จปุ๊บมาโป่งคลองนะคะคุณผู้ชมมาโป่งคลองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านโป่งคลองแล้วเหมือนจะหมู่เจ็ดนะคะ อันนี้ดูจากบ้านเลขที่ของคนในชุมชนนะคะเขาติดป้ายไว้ว่าอยู่ที่หมู่เจ็ดค่ะ โป่งคลองหมู่เจ็ดตำบลบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะ เรายังอยู่ในหมู่บ้านอยู่นะคะคุณผู้ชมคะ จากจุดนี้เหลือไม่ถึงสองกิโลเมตรแล้ว เราก็จะเดินทางไปถึงที่นา ห้าไร่ สามงาน สามสิบแปด ตารางวานะคะ ห้าไร่ สามงาน สามสิบแปด ตารางวา ที่ดินแปลงนี้จะมีโฉนดคุดแดง นสสี่จนะคะ พร้อมโอนนะคะ คุณผู้ชม เป็นที่นาล้วนๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีสระน้ำนะคะ แต่ว่าเจ้าของบอกว่าถมเรียบร้อยแล้วเพื่อให้ทำนาได้เต็มพื้นที่ค่ะ
ใช่ครับ มาถึงจุดนี้นะครับ ก็น่าจะต้องเลี้ยวไปทางนี้นะครับน้องแหม่ม
ไปทางไหนคะพี่น้ำ เข้าไปทางโรงชำแหละสุกรกฤษดาฟาร์ม
เอ๊ะหรือว่าเราต้องเข้าทางโน้นนะครับไม่แน่ใจ
ใช่หรือเปล่า อ่ะเราลองดูได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราสามารถที่จะลองเข้าไปชมได้ โรงชำแหละสุกรกฤษดาฟาร์ม เราจะลองเข้าทางฝั่งนี้นะคะคุณผู้ชม เป็นถนนดินนะคะ ที่แยกมาจากถนนลาดยางของหมู่บ้านโปร่งคลองนะคะ หมู่บ้านโปร่งคลองหมู่เจ็ดค่ะ เราเลี้ยวขวาเข้าไปทางโรงชำแหละสุกรนะคะคุณผู้ชม จากจุดนี้ถึงแปลงที่ดิน หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง แสดงว่าลาดยางนะคะ โดยประมาณ หนึ่งกิโลเมตร แต่ว่าต้องบวกลบนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า จี พี เอส เนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนได้ เพราะว่าเรายังไม่เคยไปที่เลยนะคะ เพิ่งจะไปครั้งแรกนะคะ ตอนนี้เราก็ลุยไปในถนนดินนะคะคุณผู้ชม
วิ่งตรงต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ เป็นถนนดินที่กว้างขวางนะคะ เป็นถนนดินที่กว้างขวางนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ต้องการที่ดินการเกษตรนะคะ แปลงนี้แบบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื้อที่ ห้าไร่ สามงาน สามสิบแปด ตารางวานะคะ ห้าไร่ สามงาน สามสิบแปด ตารางวา ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านโสกนะคะ อำเภอ คอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ตอนนี้เราก็ตาม จี พี เอส ไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาจากโรงชำแหละสุกรนะคะ เป็นถนนดินนะคะที่มีความกว้างขวางนะคะ ซ้ายมือเขาก็จะปลูกยูคาลิปตัสค่อนข้างเยอะ ด้านขวามือจะเป็นรั้วคาวบอยสีขาวนะคะ คุณผู้ชม เราจะต้องผ่านรั้วคาวบอยสีขาว แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวแบบกับพี่นัทจะต้องพาคุณผู้ชมเข้าไปดูที่ แต่ว่าอาจจะมีการเดินทางคลาดเคลื่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยมาเลยนะคะ คุณผู้ชมเราไปดูพร้อมกันทั่วโลกเลยนะคะ ตอนนี้
ก็วิ่งตรงต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสวนนะครับเข้ามาอ่าเขาเรียกว่าสวนในบ้านบ้านเมื่อกี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะคะน้องแหม่มบ้านกองคองนะครับผม
โป่งคลองค่ะ เหมือนโป่งคลองหมู่เจ็ด ก็คืออยู่ใกล้บ้านโป่งคลองหมู่เจ็ดนะคะ ถนนเป็นถนนดินนะคะ เข้ามาจากถนนลาดยางนะคะคุณผู้ชม ในในซอยนี้เขาก็จะมีเป็นปลูกมันสำปะหลัง ปลูกยูคาลิปตัสนะคะคุณผู้ชมคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะปลูกแบบยูคาก็มีนะคะ อุ้ยมีภูเขาด้วยพี่นัท
ใช่ครับ
โอ้ที่นามีวิวเขาอ๋อมีแล้วมันมีคอนกรีตตรงนี้
อืม
perfect มาก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมคอนกรีตมีตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
นี่วัดอะไรนะคะน้องแหม่ม
อ๋อมีคอนกรีตค่ะ เดี๋ยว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 วัดอะไรเขาเป็นวัดเหรอพี่นัทหรือว่าเป็นเอ่อสถาน หรือว่าเป็นอะไรนะ
อืม
อ๋อมีวัดเล็กๆ แล้วก็มีไฟฟ้าด้วยนะพี่นัท
ได้ค่ะ
มีไฟฟ้าค่ะ
ก็เลี้ยวไปทางนี้นะครับ
ไปทางไหนทางซ้ายอ่ามีคอนกรีตแต่เราไม่ได้ไปทางคอนกรีตเราเลี้ยวซ้าย คุณผู้ชมค่ะที่ดินเนี่ยก็คือเราอะเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบมาตามพิกัดนะคะคุณผู้ชม ซึ่งพิกัดเนี่ยเขาก็อาจจะพาเราวนไปวนมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราต้องลองดูก่อนว่า เขาจะเข้าออกทางไหนที่จะสะดวกนะคะ เป็นถนนดินอยู่นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่ต้องการที่การเกษตรอำเภอคอนสวรรค์นะคะ สอบถามได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ ก็มีทางเข้ามาแต่ว่าเป็นถนนดินนะคะคุณผู้ชม มีทางเข้ามาเนี่ยก็คือเป็นถนนดินแบบนี้เลยนะคะ
ครับก็วิ่งตรงต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ แถวนี้เขาจะเป็นแบบปลูกยูคาลิปตัสนะคะ แถวนี้เขาจะปลูกยูคาลิปตัสค่ะ เรายังมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าหากคุณผู้ชมรับชมทางไลฟ์สดแล้วไม่ชัดเจนอย่างไรนะคะ รอชมคลิปเต็มจากช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทาง อยู่ในกลางทุ่งเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะกลางทุ่งเนี่ยเขาจะแถวนี้เขาจะปลูกยูคาลิปตัสเยอะ แล้วก็มีมันสำปะหลังด้วยนะคะ จากพิกัดเนี่ยเหลืออีกแค่โลกว่าๆเท่านั้นเอง แต่เราก็อาจจะไม่ชัวร์นะคะเพราะว่าเขามีหลายเส้นทางให้เราแยกออกไป ที่ดินแถวนี้ก็จะมองเห็นวิวภูเขา นิดหน่อยนะคะ อ่าแต่ว่าถ้ามีต้นไม้บางตรงแถวเนี้ยก็จะมองไม่ได้เห็นชัดเจนนะคะ ยังมีทางเข้าไปนะคะสำหรับ ที่ดินตรงนี้ อันนี้เราเข้ามาป่ายูคาลิปตัสเลยนะคะเนี่ย ด้านซ้ายมือนี่ถือว่าเป็นสวนยูคาลิปตัสเลยสวนป่านะคะเขาเรียกว่าสวนป่ายูคาลิปตัสนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ทางเนี่ยก็จะเป็นถนนดินนะคะคุณผู้ชมเป็นถนนดินนะคะที่เราจะเข้าไปในที่นานะคะ เดี๋ยวดูเส้นทางก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ